เสรีพิศุทธ์พร้อมร่วมงานบิ๊กป้อม ส่วนบิ๊กตู่ไม่มีทางร่วมแน่นอน วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมริเวอร์ไซด์ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงความพร้อมการเลือกตั้งของพรรคเสรีรวมไทยว่า จะพยายามส่งผู้สมัครให้ครบทุกเขต รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้ไม่ได้มาจากเท่าสารพัดพิษเละเทะมาก ผู้สมัครบางคนตอบรับมาอยู่พรรคเสรีรวมไทยแล้ว แต่เจอพรรคใหญ่แย่งไปต้องหาใหม่ ผู้สมัครบางคนพรรคเพิ่งได้ตัวมาเมื่อคืนเอง หรือสสบางคนจะย้ายไปพรรคอื่นก็ห้ามไม่ได้ เช่นสสลำปางตนไปช่วยหาเสียงเต็มที่อยู่เป็นเดือน ยังถูกทรยศหักหลังซื้อตัวไป แต่พรรคเสรีรวมไทยไม่มีสสย้ายมาเพราะไม่มีเงินให้ถึงมีก็ไม่ให้ อย่าไปเลือกพรรคเหล่านี้ให้มาเลือกพรรคเสรีรวมไทย พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า ส่วนเรื่องการเตรียมตัวแทนพรรคประจำจังหวัดให้ครบตามกฎหมายเลือกตั้งนั้น คาดว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะเตรียมให้ครบทั้งหมด ส่วนพื้นที่เป้าหมายของพรรคเสรีรวมไทยนั้น คือกทมและต่างจังหวัดบางพื้นที่ แต่การหาเสียงขณะนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ทำหน้าที่ บางพรรคเอาคนมาฟังการปราศัย ไม่รู้มีการจ่ายเงินให้หรือไม่กกต.ต้องไปตรวจสอบหลายนโยบายพรรคเสรีรวมไทยก็ถูกลอกไป ทั้งที่คิดมาก่อน แต่พรรคใหญ่เสียงดังกว่า เช่น บำนาญประชาชน เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ ผู้สื่อข่าวถามว่า หากหลังเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย จับมือกับพรรคพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลพรรคเสรีรวมไทยพร้อมร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าตนต่อต้านการรัฐประหาร ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเกษียณมาหลายปีไม่มีปัญญาทำรัฐประหารแน่นอน ต้องให้คนคุมกำลังมีอาวุธเท่านั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่วนพลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแค่มาช่วยจุดยืนผมจะต่อต้านเฉพาะตัวหลักการทำรัฐประหาร แต่พลเอกประวิตรไม่ใช่ตัวหลัก ถ้าจะร่วมกันทำงานก็ทำได้ แต่ไม่รวมกับพลเอกประยุทธ์แน่นอน ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคพลังประชารัฐก็ร่วมทำงานกันได้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ